ผมบาง ผมร่วง ผมหงอก หาทางออกไม่ได้ ต้องดู สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาทำความรู้จักกับผู้เชี่ยวชาญด้านผลิตภัณฑ์ของ ด็อกเตอร์ Story ของเรานะคะ เดี๋ยวจะให้เขาแนะนำตัวกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนภัสสรเพ็ญสุขนะคะ หรือว่าเรียกง่ายๆว่าแจนก็ได้ค่ะ
ค่ะ วันนี้เรามาแนะนำผลิตภัณฑ์ตัวไหนกันบ้างคะคุณแจน
ค่ะ ก็วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงผลิตภัณฑ์ที่เป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับการดูแลเส้นผมของ ด็อกเตอร์ Story นะคะ
ค่ะ
โดยในเซตผลิตภัณฑ์นะคะ ก็จะมีทั้งหมด เอ่อ สี่รายการนะคะเป็นชุดผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสำหรับคนที่มีปัญหาผมหลุดร่วงก่อนวัยอันควรนะคะ
ค่ะ
โดยในกลุ่มของผลิตภัณฑ์จะมีทั้งการบำรุงเข้าไปจากภายใน แล้วก็การบำรุงเข้าไปจากภายนอกค่ะ
อืม ได้ทั้งภายในแล้วก็ภายนอกเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ก็จะเป็นการเสริมฤทธิ์กันเพื่อให้เราเป็นการป้องกันแล้วก็แก้ไขปัญหาได้อย่างรวดเร็วมากขึ้นค่ะ
เรามาเริ่มจากตัวไหนก่อนดีคะคุณแจน
อ่า เริ่มต้นจากตัวเซรั่มตัวนี้นะคะ ตัวเซรั่มตัวนี้ก็คือจะเป็น
อืมตัวนี้นะคะ
ตัวที่แก้ไขปัญหาคนที่มีปัญหาผมบางนะคะ ผมร่วงนะคะ
อืม
ได้อย่างตรงจุดนะคะ โดยส่วนผสมของเขานะคะ จะเป็นตัวสารสกัดจากธรรมชาติ แล้วก็เป็นเปปไทด์ที่เข้าไปกระตุ้นนะคะ
อืม
การงอกของเส้นผม
อืม
ลดการหลุดร่วงของเส้นผม ทำให้กระเปาะของเส้นผมเนี่ยแข็งแรงมากขึ้นค่ะ
อ๋อ จากฟื้นฟูจากภายในเลยใช่ไหมคะ ตัวกระเป๋าของเส้นผม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
มาถึงตัวของเส้นผมเองถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืม แล้วยังบอกว่าเป็นธรรมชาติด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เป็นสารสกัดจากธรรมชาตินะคะ ผสานกับเทคโนโลยีเปปไทด์ค่ะ
อืม
ตัวเขาเองนะคะ จะเป็นตัวที่ไปเพิ่มสารอาหารบริเวณกระเปาะของเส้นผมนะคะก็จะทำให้โอกาสของเส้นผมที่จะหลุดร่วงเนี่ย
อืม
ก็จะยากมากยิ่งขึ้นค่ะ
อืม ก็เหมือนเขาเข้าไปให้อาหารสารอาหารในตัวเส้นผมเพื่อให้ผมของเราแข็งแรงถูกไหมคะคุณแจน
ใช่ค่ะ ใช่เลยค่ะ ค่ะ
ตัวนี้นี่สารสกัดเอาตัวหลักๆได้ไหมคะ
ตัวหลักๆนะ
ที่ที่คิดว่าแบบว่าเป็นแบบว่าพระเอกของตัวนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อค่ะ ตัว ตัวหลักๆนะคะ ของตัวนี้ก็คือจะเป็นสารสกัดจากกานพลูแดงค่ะ
อืม
ตัวกานพลูแดงนะคะภาษา
กานพลูแดงนะคะ
ใช่ค่ะ กานพลูแดงนะคะ เขาจะเป็นตัวที่ช่วยกระตุ้นนะคะ แล้วก็ช่วยลดฮอร์โมนของผู้ชาย เราจะสังเกตได้ว่า
อืม
เอ่อ เพศชายเนี่ยจะมีอาการผมร่วงได้ไวกว่าผู้หญิง คือฮอร์โมนเพศชายก็เป็นหนึ่งปัจจัยนะคะ ที่ทำให้ผมหลุดร่วงได้ง่ายค่ะ
อืม ค่ะ สำหรับใครนะคะที่มีผมบางผมหลุดร่วงนะคะ แนะนำตัวนี้เลยค่ะ Ultimate Hair Washing Serum ค่ะ โอเคค่ะ คุณแจนแนะนำตัวต่อไปได้เลยค่ะ
ค่ะสำหรับตัวต่อไปนะคะก็จะเป็นตัว Reverse White Hair ค่ะ ตัวนี้จะเป็น Hair Tonic นะคะเขาก็จะเพิ่มเติมนะคะคุณสมบัติจากตัว
ค่ะ
Hair Serum ก็คือสำหรับคนที่มีปัญหาผมขาวหรือว่าผมหงอกค่ะ
ค่ะ
ตัวนี้นะคะจะมาปรับนะคะสีผมที่งอกขึ้นมาใหม่ให้เป็นสีผมธรรมชาติของเรานะคะ
อืมก็คือกลับมาเป็นสีดำเหมือนเดิมจากผมงอกใช่ไหมคะคุณแจน
ใช่ค่ะผมที่งอกขึ้นมาใหม่นะคะตัวที่มันผมเส้นที่มันหงอกไปแล้วเนี่ยก็คือเราจะแก้ไขไม่ได้แล้วแต่เขาจะไปกระตุ้นเม็ดสีในกระเปาะของเส้นผมของเราอะค่ะให้มันกลับมาเป็นสีผมธรรมชาติโดยที่เราไม่ต้องย้อมผมค่ะ
อืม อืม นอกจากผมขาวอะค่ะคุณแจนเรายังช่วยอะไรได้อีกคะสำหรับตัวนี้
ค่ะตัวนี้ก็จะมีส่วนผสมจากเอ่อพืชสมุนไพรนะคะจากประเทศเกาหลีแล้วก็จากประเทศไทยนะคะที่จะช่วยในเรื่องของลดอาการคันของหนังศีรษะลดการอักเสบนะคะเอ่อผู้หญิงหรือว่าผู้ชายเรานะคะที่ใช้เอ่อความร้อนนะคะการทำเคมีเกี่ยวกับเส้นผมนะคะสิ่งเหล่านี้ค่ะก็ล้วนแต่เป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดผมหลุดร่วงได้นะคะ
ค่ะ อืม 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 ค่ะก็คือคนที่ชอบทำสีผมเปลี่ยนสีอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะก็สามารถใช้ได้นะคะเพื่อบำรุงค่ะตัวนี้ค่ะเจ้าตัว
ใช่ค่ะ
Reverse White Hair Tonic นะคะ
เหมือนจบใน Hair Tonic ในขวดเดียวเลยอะค่ะทั้งกระตุ้นการงอกของเส้นผมนะคะทำให้ผมขาวกลับมาเป็นสีผมธรรมชาติลดอาการคันนะคะแล้วก็
ได้ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ลดรังแคด้วยค่ะ
อืมโอเคค่ะไปที่ตัวถัดไปเลยค่ะคุณแจนตัวไหนต่อดีคะ
ค่ะตัวถัดไปนะคะก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นในกลุ่มของแชมพูค่ะ
ค่ะอืม
แชมพูของด็อกเตอร์ Story นะคะก็จะเป็นแชมพูที่อัดแน่นด้วยสมุนไพรนะคะเป็นสิบชนิดเลยนะคะที่
อืม
ช่วยในเรื่องของผมหลุดร่วงเช่นเดียวกันนะคะเราใช้ตัวนี้เพื่อเป็นการเสริมนะคะเพื่อลดอาการหลุดร่วงในขณะที่เราสระผมเนี่ยส่วนใหญ่เราจะรู้เลยว่าจะเป็นช่วงเวลาที่เราจะเห็นว่าผมเราร่วงเยอะแค่ไหนนะคะ
ผมร่วงเยอะมากลงท่อน้ำกันแบบว่าเป็นแถวเลย
ใช่ค่ะแล้วก็คนแพ้แชมพูเยอะ
จริงค่ะอย่างคนที่แบบแพ้แชมพูที่เป็นแบบว่าที่ไม่ใช่แชมพูใสที่ส่วนผสมมาจากของที่แบบเขาเรียกกลีเซอรีนป่ะคะที่แบบว่าขุ่นๆหน่อยอะไรแบบเนี้ยค่ะก็จะทำให้คนแพ้ผมร่วงกันเยอะมากเลยค่ะที่ปงรู้จัก
ค่ะ อา ค่ะ เออตรงนี้ก็อยากจะแนะนำว่าสำหรับผู้ที่มีปัญหาผมหลุดร่วงนะคะหรือว่าอาการคันทางหนังศีรษะเนี่ยควรจะเลือกใช้ผลิตภัณฑ์เอ่อแชมพูนะคะที่เราออกแบบมาเพื่อเฉพาะกับคนที่มีปัญหาด้านเส้นผมโดยเฉพาะค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ มันมีความพิเศษตรงไหนบ้างอะคะคุณแจน
ตรงนี้ก็คือจะเป็นเป็นเนื้อมูสนะคะถ้าเกิดกดออกมานะคะก็คือจะให้ฟองที่อ่อนนุ่มนะคะแล้วก็
อืม อืม
ค่ากรดด่างเอ่อค่า พี เอช ของผลิตภัณฑ์นะคะเราก็ออกแบบมาให้เป็นมิตรต่อค่า
ค่ะ
พี เอช บริเวณหนังศีรษะแล้วก็เส้นผมด้วยค่ะ
ค่ะโอ้ดีจังเลยค่ะเป็นเนื้อมูสนะคะแปลกใหม่มากเลยค่ะอยากจะแนะนำเนาะตัว
ค่ะ
Hair Care แชมพูของ ด็อกเตอร์ Story ของเรานะคะ ใครที่แพ้แชมพูเนาะตัวนี้เลยค่ะ งั้นเรามาที่ตัวถัดไปเลยค่ะ เห็นมีเป็นแบบว่าอาหารเสริมเป็นเม็ดๆด้วยค่ะคุณแจน อันนี้คืออะไรอะคะ
ค่ะผลิตภัณฑ์ถัดไปนะคะก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่เราจะเป็นการบำรุงจากภายในนั่นก็คือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะคะที่มีส่วนผสมหลักก็คือจะเป็นคอลลาเจนและไบโอตินค่ะคอลลาเจนและไบโอตินนะคะก็จะเป็นส่วนผสมสำคัญนะคะที่จะไปทำให้หนังศีรษะแล้วก็เส้นผมของเราแข็งแรงค่ะ
อืม ค่ะ
ลดการหลุดร่วงถ้าเกิดเส้นผมของเราแข็งแรงนะคะพื้นฐานของหนังศีรษะเราดีนะคะก็จะทำให้เส้นผมเนี่ยอยู่กับเราไปได้อีกนานค่ะ
อืมก็คือเป็นอาหารเสริมสำหรับผมนั่นเอง ก็คือกินจากภายในแล้วก็บำรุงสู่เส้นผมของเราถูกไหมคะ
ใช่ค่ะแล้วก็ผลพลอยได้ที่เราจะได้นะคะไม่ว่ามันมันไม่ใช่แค่ผมนะคะนั่นก็คือจะเป็นเล็บของเราด้วยค่ะก็เรียกได้ว่าบำรุงได้ทั้งผมแล้วก็เล็บเลยวิธีรับประทานนะคะก็คือรับประทานวันละหนึ่งแคปซูลนะคะหลังอาหารหรือว่าก่อนนอนก็ได้ค่ะ
อืม อืมหลังอาหารหรือก่อนนอนก็คือวันละหนึ่งแคปซูลนะคะง่ายมากๆเลยค่ะแค่นี้เราก็ได้บำรุงทั้งผมทั้งเล็บของเราแล้วค่ะเอาละค่ะวันนี้นะคะคุณแจนก็มาแนะนำผลิตภัณฑ์ให้เราฟังนะคะทั้งสี่ตัวด้วยกันนะคะก็จะมีตัวเซรั่มนะคะสำหรับผมบางผมหลุดร่วงนะคะแล้วก็ยังจะมีตัวแชมพูค่ะสำหรับผมบางผมหลุดร่วงหรือว่าผมหงอกหรือคนที่แพ้แชมพูนะคะเอาไว้ใช้คู่กันกับตัวนี้ค่ะตัว Hair Tonic นะคะผมบางผมหลุดร่วงหรือคนที่เป็นผมหงอกและอยากให้กลับมาผมดำค่ะแล้วยังจะมีตัววิตามินหรืออาหารเสริมนะคะสำหรับเส้นผมอีกต่างหากปกติ product กลุ่มนี้นะคะเราขายในคลินิกนะคะที่ดูแลด้านเส้นผมและการปลูกผมโดยเฉพาะเลยค่ะแต่ในวันนี้นะคะเรานำ product ทุกตัวค่ะออกมาให้คนทั่วไปนะคะได้เข้าถึง product กลุ่มนี้ได้ง่ายขึ้นค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากปรึกษาเรื่องเส้นผมนะคะก็สามารถติดต่อทางช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะปวงกับคุณแจนะคะต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ